นะคะภาพความประทับใจนี้นะคะ อย่าลืมใครชมภาพยนตร์เรื่องพี่นาคสี่ติดแฮชแท็กให้ด้วยนะคะ โอเค มีไหมเอ่ยหน้ากาก อ้าวหน้ากากแจกยังเอ่ย ไม่ต้องเนาะโอเคค่ะ อ๋อแจกหน้ากากใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตแจกหน้ากากนิดนึงได้ไหมคะ โอเคค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะ
ได้เลยครับ
ระหว่างรอหน้ากากแอบถามหน่อยได้ไหมคะว่าแบบตอนถ่ายทำเนี่ยมันมีแบบว่าฉากไหนที่เรารู้สึกว่ามันยากบ้าง เอาแบบยากที่สุดเลยแบบ
โอ้โห เทียบวัดไม่ได้เลยเพราะมีแบบ
มันยากหมด
มันยากที่สุดเลยแต่ถ้าเอาให้พีคก็น่าจะเป็นถ้าของมีนะของพี่แปนน่าจะเป็นฉากดำน้ำเพราะว่าจริงๆเห็นถ่ายออกมาดูไม่เยอะมากแต่ว่าเราถ่ายกันประมาณ
อืม
2-3 ครั้งแล้วก็ซ้อมอีกประมาณ2 ครั้งเนาะ
เหมือนเราใช้เวลาอยู่ในนั้นอะค่อนข้างนานป่ะคะหรือจริงๆไม่นาน
จริงๆไม่นานมากเพราะว่ามันต้องลงไปครั้งหนึ่งลงได้ไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงมันมีกฎหมายรองรับอยู่ใช่แต่ว่าถ้าด้วยเวลาที่น้อยทำให้เราต้องฝึกซ้อมกันเยอะแล้วพี่แปนอะ
อ่า อืม
ดำน้ำไม่เป็น
ป๊าด
ว่ายน้ำไม่เป็น
นี่แหละ
นี่แหละ
เนี่ยแหละคือจุดพีคเลยต้องถามความรู้สึกบ้างพอรู้ว่าเราจะต้องไปดำน้ำเนี่ยความรู้สึกแรกเลยอะค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออตื่นเต้นมากกว่าครับผมเพราะว่าถามว่ากลัวไหมมัน เราผ่านเหตุการณ์ที่ขาดอากาศเราชักไปแล้วทีมงานเขาเข้ามา safety เราทันพอดีเรารู้สึกว่าเราเชื่อใจกองเรารู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
อืม
ก็เลยลองทำเต็มที่ดูครับผมสุดท้ายก็ไปจบที่โรงพยาบาล เส้นเลือดฝอยในหูแตกสองข้าง
อันนี้พูดจริงใช่ไหมคะ
เรื่องจริงเรื่องจริงครับ
โอ
ใช่ใช่
้ แต่ว่าด้วยความเป็นมืออาชีพของกองถ่ายด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับผมด้วยความที่ เราไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นต้องพูดอย่างนี้ก่อนแล้วก็ต้องบอกก่อนว่ากองเนี่ยก็จะมีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีทีม
อ่า
safety มาอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเมื่ออยู่แล้วครับผมแล้วเราเป็นคนที่ ผมรู้สึกว่าผมกับมีนอะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วแบบ มันเกิน limit ของตัวเองมาอยู่แล้วเพื่อที่ให้งานมันออกมาดีที่สุดอย่างมีนวันนั้นก็ขับรถกลับบ้านก็แวะอ้วกไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน
ว่าแอบถามได้ไหมคะไอ้ที่อ้วกเนี่ยอ้วกเพราะอะไรอะ
มันน่าจะ <laughs> ไม่เกิดจากผมคิดว่าอาจจะลงน้ำแล้วขึ้นมาอยู่ข้างบนลงน้ำขึ้นลงขึ้นลงบ่อยเกินไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ่ะ อันนี้เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะนะคะโอเคตอนนี้หน้ากากพร้อมแล้วไหนชูขึ้นมาหน่อยค่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเชิญนักแสดงด้านนี้เลยนะคะถ่ายภาพร่วมกับแฟนๆนะคะ เลยของแท้นะคะ <laughs> ได้เลยเดี๋ยวขอวิดีโอสั้นๆด้วยได้ไหมคะพูดว่าพี่นาคสี่พร้อมกันแล้วก็เฮ่ดังๆเลยนะคะ กล้องวิดีโอไหมคะ โอเค พี่นาคสี่เฮ่ โอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะ นะคะยังไงก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันด้านหน้าด้วยนะคะ
งานกันหนักมากแล้วเห็นผลตอบรับดีขนาดนี้ก็